ทำไมไม่หลับไม่นอน ฮะ ทำไมไม่หลับไม่นอน
ข้าตกลง
จะทำไม
ดูเหมือนอินทราทั้งหมดไม่รู้ตัว
อ่านอน นอนให้เรียบร้อยไม่ใช่ให้นั่ง
พระกิตติ คือรูปทางกายภาพของพระองค์และพระแม่ปารวตี
นอน เท้ง
ข้ามีความเชื่อมั่นว่าเรื่องนี้จะเป็น
หนาวต้องใส่เสื้อไหมล่ะ ต้องใส่เสื้อไหม ฮะ ต้องใส่ไหมเสื้อเนี่ย อืมแล้วของเล่นหายไปไหนหมด หืม หืม เดี๋ยวนี้มือเดียวอุ้มไม่ค่อยจะได้แล้วนะ ก็เอ๋
เฮ้ยกัลปพฤกษ์ ข้ามาเพื่อขอให้เจ้าไปด้วยกันกับข้า
อยู่ไหน
จะยอมไปกับข้าไหม
หมีเลน ตึงตึง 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 อืม อืม ไหนแม่ดูหน้าก่อน แม่ดูหน้าก่อน ว่าฟันมันขึ้นไหมลูก ต้องไปทำฟันปลอมไหม ไหนแม่ดู แม่ดูก่อน โอ้ ฟันล่างหนู แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ทำฟันปลอมก็คงไม่ได้ มันเล่นไม่มีเลย ไหนแม่ดู ตาเถน ให้แม่ดู
เอาเถอะ
อืม
ไม่ว่าต้องใช้อะไร
ดูฟันบน
ห้ามให้
แล้วดูฟันล่าง
ออกไปจากสวรรค์โลกเด็ดขาด
ต้องไปทำฟันปลอมที่ไหนเนี่ย ฟันปลอมหมาเนี่ย ฮะ ต้องไปทำที่ไหน ฟันปลอมหมาเนี่ย ฮะ หืม หืม สวัสดีค่ะ เก่ง สวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก่ง ไม่เสียรอน
ทรง
ไม่เสียงแรง
ไปอย่างสบายใจเถิด
สอน นี่ค่ะ
ทางนี้ข้าจะจัดการเอง
ค่ะ
ตกลงท่านนนทิแต่ท่านจงควบคุมความโกรธของตนเองด้วย
รับคำสั่งขอรับ นนที
หน้าอันน้อยนิด
จะทำสิ่ง
แต่แสบยังกับพริกขี้หนูเม็ดพริกขี้หนูสวน
ที่มาขวางข้าเอาไว้
หืม
ที่ต้องขวางทางท่าน ข้าเองก็ไม่มีทางเลือกเช่นกัน
<laughs>
สิวะไปสวรรค์โลก เพื่อเอาต้นกัลปพฤกษ์ จะเอากัลปพฤกษ์มาที่โลก